ด้วยความเป็น storyteller นะครับ ผมจะนำสาม fact ที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับสมัยอยุธยามาฝากกันครับ อย่างแรกครับ คนอยุธยาไม่นิยมทานเนื้อวัวในสมัยนั้นครับ ถึงขนาดที่ลาลูแบร์เนี่ยจดบันทึกไว้เลยว่าเนื้อวัวในสมัยอยุธยาเนี่ยแทบจะไม่มีราคาเลยครับ เนื่องจากชาวสยามเนี่ยเชื่อว่าวัวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของสมณโคดม เพราะว่าหนึ่งในชาติที่แล้วของพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยเกิดเป็นวัวมาก่อนครับ และอย่างที่สองครับ อยุธยามีซีฟู้ดกินกันแล้วนะครับ โดยที่จากเอกสารขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ จดบันทึกไว้ว่าบริเวณทางใต้ของเกาะเมืองเนี่ยมีสถานที่เรียกว่าประตูท่าหอยครับ ที่มีหอยตะพง มีปลาทะเล มีปู หรือว่ามีแมงดาเนี่ยมาย่างสดๆขายอยู่ที่นั่นเลยครับ และอย่างที่สามรู้ไหมครับว่าการมีลูกครึ่งในสมัยอยุธยาเนี่ยเกือบทำให้อยุธยาล่มสลายครับ เนื่องจากอยุธยาเป็นท่าเรือนานาชาติครับทำให้การมีชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยอาจจะเกิดการแต่งงานแล้วก็มีลูกกันครับ ซึ่งลูกที่เกิดเนี่ยแหละครับ ด้วยความที่เป็นลูกครึ่งจะไม่ใช่ไทยก็ไม่ใช่ จะเป็นชาวต่างชาติก็ไม่ใช่ทำให้ไม่ได้อยู่ภายใต้ระบบการปกครองของอยุธยาครับทำให้เกิดความยากลำบากในการบังคับไพร่พลครับทำให้ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไทยสะได้มีกฎกำหนดออกมาเลยว่า ห้ามหญิงชาวสยามมีลูกกับชาวต่างชาติเด็ดขาด ไม่งั้นโทษถึงประหารชีวิตเลยครับ